ไทยทำได้ดีมาก ประธาน FIVB ตอบชัดศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทำไมเพิ่มทีมเปลี่ยนจัด สอง ปีครั้ง ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตลอดทัวร์นาเมนต์ได้รับเสียงชื่นชมจากบรรดานักกีฬาและแฟนๆลูกยางทั่วโลกรวมถึงสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ที่ก็พอใจเป็นอย่างมากกับการทำหน้าที่ของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ทำให้ฟาบิโอ อาเซเวโดประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ถึงกับออกมาชื่นชมประเทศไทยว่าเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาและถือเป็นตลาดสำคัญอันดับต้นๆในภูมิภาคเอเชียพร้อมกันนี้ยังได้เผยสาเหตุว่าทำไมจึงตัดสินใจเพิ่มจำนวนทีมเป็น สามสิบสอง ทีมและปรับรูปแบบให้มีการแข่งขันทุกสองปีครั้ง เสียงตอบรับเป็นไปในเชิงบวกอย่างมากเราทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับกีฬาของเรา เรากำลังให้โอกาสทีมต่างๆได้ลงแข่งขันมากขึ้นการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกทุกๆสองปีเพิ่มจำนวนเป็น สามสิบสอง ทีมและการนำระบบคัดเลือกแบบสากลมาใช้ช่วยให้มั่นใจได้ว่าจะมีตัวแทนจากทุกทวีปที่แข็งแกร่งขณะเดียวกันก็ยังคงมีทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันชิงแชมป์โลกอยู่เราได้เห็นนักกีฬาดาวรุ่งมากมายแสดงฝีมือที่นี่ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้เห็นพวกเขามาก่อนแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในเวทีระดับโลกแล้วประธานใหญ่กล่าว พร้อมกันนี้ประธานสหพันธ์ลูกยางนานาชาติ FIVB ยังได้ออกมากล่าวถึงเรื่องแผนการตลาดในโลกของวอลเลย์บอลว่าในแง่ของการดำเนินงานเรามีความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมยอดขายตั๋วและแสงสีเสียงที่น่าตื่นตาตื่นใจเอเชียมีฐานแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ เจ็ด ใน แปด รายการชิงแชมป์โลกจัดขึ้นในเอเชียแม้จะดูเป็นการประกาศที่กล้าหาญแต่ผมเชื่อว่าเอเชียมีไว้สำหรับวอลเลย์บอลเรากำลังตั้งตารอการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์ สำหรับความสำเร็จของประเทศไทยในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB เดินหน้าผลักดันให้ประเทศไทยกลับมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกเนชั่นลีกในปี สองพันยี่สิบหก จำนวนหนึ่งสนามหลังจากในปีนี้ต้องหยุดทำหน้าที่เจ้าภาพเนื่องจากต้องเตรียมความพร้อมในศึกชิงแชมป์โลก